ฮัลโหล สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน Good morning everyone นาริตะ Channel จ้า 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 เฮ้ย จ้า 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 โอ้ย จ้า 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 อ่ะ จ้า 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 อ่ะ จ้า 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 จั่ว มื้อนี้สิเอาน้องนาริตะไปอาบน้ำกันเลย วันนี้หนูจะอาบน้ำกับพ่อ พ่อเตรียมชุดให้หนูแล้ว เนี่ยไง ดู Kenen vaatteet? Kenen mekko? Mekko kenen kaa? Sinun mekko นี่ก่อ นาริตะ mekko นี่ก่อ คุณพ่อบอกว่ากระโปรงของใครคะเนี่ย ภาษาฟินแลนด์ อันดับแรกก่อนจะอาบน้ำเราก็ต้องปูผ้าไว้ให้เรียบร้อย แป๊บนึงลูก น้องก็จะร้องแอะๆนิดนึงเพราะว่าน้องง่วงนอน อันดับแรกปูผ้าให้เรียบร้อยนะครับทุกคน เออ ปูผ้าที่จะรับน้องมา เขาเรียกว่าอะไรนะ เปลือยกาย อ่ะ ถอดเสื้อดีกว่าค่ะ โอ้ อาบน้ำดู อาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำด้วยล่ะเด้อ อาบน้ำนะคะ โอเค โอเค ลุกขึ้น อ่ะ ถอดเสื้อค่ะ ถอดเสื้อค่ะ <laughs> อีหล่าง่วงนอน เดี๋ยว เดี๋ยว นั่งลงไหมคะ นั่งลงก่อน เออ รอก่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วตุ๊ตา นอนลงนะคะ พ่อเปลี่ยนให้นะคะ อึ๊บ จ้ะ อือกาก็ อือกาก็ ปึ๊บ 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 เร็ว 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 อุ้ย ยัง เร็ว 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 ซาบ่ได้ ซาบ่ได้ คนจีด้า ซาบ่ได้ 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 อารีบไปเลยค่ะ อารีบไปอาบน้ำเลยค่ะ อารีบไปอาบน้ำเลยค่ะ โอ้โห เรารีบไปอาบน้ำกันเลยค่ะ แล้วปิดน้ำก่อนนะคะ ปิดน้ำก่อนนะคะ ปิดน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเด้ออีหล่า คำแพง เออ นั่งลงนะคะ นั่งลงนะคะ เออ ฮะ เย็นไหมลูก อันนี้คือน้ำอุ่นนะทุกคน น้ำอุ่นที่แบบว่า ให้น้องอาบ ดีปะ ดีปะต้า ดีปะต้า มาดูด้านคนดีใจสิ ดูข้างคนดีใจดิ ดีปะต้า ดีไหมคะลูก คุณพ่อจะอาบน้ำให้วันนี้ ให้หนูน้อย ให้หนูน้อยนะคะ <laughs> ดีใจร้ายจะเด่นน้ำ เฮ้ย เฮ้ย อาชาหัวชาหัวชาหัวอาชาหัวชาหัวชาหัวอาชาหัวชาหัวชาหัว คุณพ่อชาหัวให้ค่ะ สาหัวจะได้ว่าเหม็นบกุยลูกหัวจะได้บกุยแล้วลูกเด้อนั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีๆค่ะนั่งดีๆนะคะ หัวจะได้หอมๆนะคะโอ้ โอ้ เออ <laughs> คือพอลูกเออ เอาดู เออ ถูตัวค่ะถูตัวถูตัวถูตัว ถูตัวพี่น้องถูตัว ถูตัวค่ะ ถูตัวเห็นไหมนี่ให้สะอาดสะอาด อาจจะไม่ได้ออกมาหลัง โอเค นั่งดีด้วยนั่งดี ใครอาบน้ำเสร็จแล้วตาใครอาบน้ำเสร็จแล้วตา ใครอาบน้ำเสร็จแล้วหัวเปียกๆเนี่ยฮะใครอาบเสร็จแล้วคะ ปากผู้ใดนี่ปากผู้ใดนี่ปากผู้ใดนี่ เอาผ้าเปียกทำเช็ดตัวทาแป้งให้ อาเช็ดหัวเช็ดหัวเช็ดหัวอาเช็ดหัวเช็ดหัวเช็ดหัวอาเช็ดเช็ดอาเป่าหัวเป่าหัวเป่าหัว ผมต้องแห้งนะคะจะได้ไม่สบาย เดี๋ยวไม่สบาย โอเค ป๊าป๊าทาแป้งให้ ป๊าป๊าทาแป้งให้ ฮัลโหล ฮัลโหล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 อาปะแป้งผู้สาวปะแป้งอาปะแป้งผู้สาวปะแป้ง ปะแป้งผู้สาวปะแป้ง ดูดูดู อีแบงค์ขางลูกไป อีแบงค์ขาง พูดสิคะ พูดสิคะ พูดยังไงคะ บอกภาษาคนดู บอกภาษาคนดูเร็วๆบอกไหนภาษาคนอ่ะ ลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นค่ะปึ๊บ คุณพ่อจะแต่ง ตัวให้ละ แทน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 เอาใหม่ แทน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 แทบ เย้ใส่คอแล้วจ้า อาใส่แขน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้โห โอเคโอเคโอเค ใส่เสือ ปานบอกไป รถดำนั่น จ้าเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า อู อู อัมบู <laughs> เรียนละครหน่อยพี่หน่อยเบิ้งเรียนละครหน่อยพี่หน่อย หนูเป็นไรลูก อีหลาเป็นอย่างโอ้เราเล่นละครไม่รู้เนาะ เล่นละคร เล่นละครแม่ตา แล้วพ่อมัดผมให้นะคะ รอสักครู่นะคะ มันจะตกมันจะตก พ่อมัดผมให้นะคะ สวยๆแล้วก็กินนมนอนนะคะ สวยๆแล้วก็กินนมนอนนะคะ โอเคโอเคโอเคจูจู จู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 จูจูจู จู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 แจ็คมาไหนมาพ่อกับมาขี้เดาลูก อีพ่อมาขี้เดา <laughs> โอ้ยผมลูกใช่ไหมไม่มีตีสู ใช้เบิ้งกันหน่อย พ่อดูหวีให้ก่อนสิ เราเจอหวีเยี่ยวนะ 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 คุณพ่อเลี้ยงลูกก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง คุณพ่อเลี้ยงลูก ก็จะประมาณนี้ ผมคืองอปังหางแล้วลูก โอเค โอเครอบสุดท้ายละ เสร็จแล้ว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 ฮึบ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  จุบโอเค เอา อย่างเราเสียวะ เร็ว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 อีพอเร็วเร็ว โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะมันจะตกลูกมันจะตกมันจะตก โอ้มันจะตก เดี๋ยวป้ามันก็ประมาณผมมาอีก อ่ะ ไป นอนไป ไปนอนไป กินนมนอนไปโอ้ไหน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 บอกแฟนคลับสิ นอนตรงไหนคะ นี่ค่ะนอนนี่ค่ะ มานอนแฟนคลับเบิ่งดูจะเอียงพี่น้อง บ้านมีเด็กก็จะรกๆนิดนึงนะคะ โอเคนี่เห็นไหมนี่ นอนลงนอนลง นอนลง นอนลง ชึบจ้า จ้า กินนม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  กินนมกินนมกินนม กินนมชมวิว กินนมชมวิว พี่น้อง บอลูกข่อยสีรับแล้ว เออ กินค่ะกินค่ะ อีหลายมากไหมลูก โอ้ย อย่างเนาะ โอเค พ่อปิดไฟให้ อะไร โอ้ หิวนม เพิ่นหิวนม หิวนมบวกอยากนอนพร้อม เพราะว่าตื่นแต่เช้าบ่ทันนอนเว็นอยู่ ทั้งพ่อมันก็ลีลาท่าทางอยู่ ถ่ายคลิปอยู่ แซ่บหลาย โอเคพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาลูกนอนกลางวันแล้ว นอนกลางเว็นนะจ๊ะ บ๊ายบาย อุน่ะ อุน่ะ เออ อาเตรียมกัน บ๊ายบาย อุน่ะ บ๊ายบาย อุน่ะ เอ้ย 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 เอาแบบ เอ้ย อย่ามาอยากยิ้มน้ำ กินไปลวก นมกินไปลวก เอ้ย เอ้ย เห็นกล้องมา อ่ะ นอน นอน นอน